คุณผู้ชมครับ ฤดูกาล 2025 ของโอลิเวอร์ แบร์แมน เปรียบเสมือนเรื่องราวของ 2 ครึ่งฤดูกาลที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ช่วงแรกเต็มไปด้วยความท้าทายในฐานะนักขับ rookie ที่ต้องปรับตัว แต่หลังจากช่วงพักร้อนกลางฤดูกาล ฟอร์มการขับของเขาก็พุ่งทะยานขึ้นอย่างน่าทึ่ง บทวิเคราะห์นี้จะเจาะลึกถึงเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ซึ่งตามคำบอกเล่าของแบร์แมนเอง มันเป็นผลมาจากการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงานในช่วงสุดสัปดาห์ของการแข่งขันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งลึกซึ้งกว่าแค่การอัปเกรดรถยนต์เพียงอย่างเดียว ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการพิสูจน์ฝีมือ แต่ยังเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจว่า นักขับหน้าใหม่จะสามารถเอาชนะแรงกดดันมหาศาล และสร้างตัวเองให้เป็นกำลังสำคัญของทีมได้อย่างไร และท้ายที่สุดเขาสามารถจบฤดูกาลในอันดับที่ 13 แซงหน้าเอสเตบันโอคอน เพื่อนร่วมทีมดีกรีผู้ชนะการแข่งขันไปได้สำเร็จ การวิเคราะห์เส้นกราฟผลงานของนักขับตลอดทั้งฤดูกาลมีความสำคัญอย่างยิ่งในเชิงยุทธวิธี โดยเฉพาะสำหรับนักขับหน้าใหม่อย่างโอลิเวอร์ แบร์แมน ความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างผลงานครึ่งแรกและครึ่งหลังของ 2025 ถือเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวและการเติบโต ภายใต้แรงกดดันมหาศาลของโลกฟอร์มูล่าวัน ช่วงเริ่มต้นฤดูกาลของแบร์แมนเต็มไปด้วยบทเรียนราคาแพง เขายอมรับว่ามีช่วงเวลาที่เจ็บปวดเกิดขึ้นหลายครั้ง รวมถึงอุบัติเหตุในสนามเปิดฤดูกาลที่ออสเตรเลีย และที่สำคัญคือการละเมิดกฎธงแดงถึง 2 ครั้ง 2 คราในรอบฝึกซ้อมที่โมนาโกและบริเตนใหญ่ ซึ่งส่งผลให้ต้องโดนปรับลดอันดับสตาร์ทอย่างหนัก ความผิดพลาดเหล่านี้สะท้อนถึงความท้าทายในการปรับตัวของเขา ซึ่งต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่เข้มข้นตลอด 9 สนามแรก โดยไม่สามารถเก็บคะแนนสะสมได้เลยแม้แต่คะแนนเดียว การเปลี่ยนแปลงของแบร์แมนหลังช่วงพักร้อนนั้นน่าประทับใจอย่างยิ่ง โดย 6 จาก 9 สนามที่เขาเก็บคะแนนได้ เกิดขึ้นนับตั้งแต่รายการดัชกรังปรีเป็นต้นมา แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ก้าวกระโดด ผลงานเด่นในช่วงนี้ประกอบด้วยดัชกรังปรีอันดับที่ 6 สิงคโปร์กรังปรีอันดับที่ 9 ยูไนเต็ดสเตทกรังปรีอันดับที่ 9 เม็กซิโกซิตี้กรังปรีอันดับที่ 4 เซาเปาโลกรังปรีอันดับที่ 6 ลาสเวกัสกรังปรีอันดับที่ 10 แม้ว่าการอัปเกรดทางเทคนิคจะเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จใน F1 แต่ความสามารถของนักขับที่ทำงานร่วมกับทีม และเข้าใจรถอย่างลึกซึ้ง มักจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่แท้จริงในการปลดล็อกประสิทธิภาพสูงสุด ในส่วนนี้เราจะเจาะลึกถึงพัฒนาการนอกสนามของแบร์แมน ซึ่งเขาชี้ว่าเป็นเหตุผลหลักเบื้องหลังความสำเร็จของเขา แบร์แมนยอมรับว่าช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนั้นค่อนข้างน่าสับสน เนื่องจากมีภารกิจมากมายที่ต้องทำในแต่ละสุดสัปดาห์ ซึ่งแตกต่างจากสมัยที่เขาแข่งใน F2 อย่างสิ้นเชิง ทั้งนี้อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไป เขาเรียนรู้ที่จะจัดการกับความต้องการเหล่านี้ได้มากขึ้นทำให้ครึ่งหลังของฤดูกาลรู้สึกว่าควบคุมได้มากขึ้น และไม่วุ่นวายเหมือนแต่ก่อน แนวทางการทำงานร่วมกับทีมของแบร์แมนมีการพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขาอธิบายถึงการเติบโตในวิธีการทำงานกับทีม และแนวทางการจัดการสิ่งต่างๆ การให้ข้อมูลป้อนกลับของเขามีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในช่วงต้นฤดูกาลที่ทีมกำลังพยายามแก้ไขปัญหาความไม่เสถียรของรถ VF25 พัฒนาการที่สำคัญอีกประการคือ ความเข้าใจในเชิงเทคนิคที่ลึกซึ้งขึ้น แบร์แมนกล่าวว่าเขาพยายามอย่างหนักที่จะหาวิธีดึงประสิทธิภาพสูงสุดออกมาจากชิ้นส่วนอัปเกรดใหม่ๆ และทำความเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรจากรถ เขายอมรับว่าในช่วงแรกเขายังขาดความรู้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสำหรับเส้นทางของนักขับรุกกี้ วุฒิภาวะและความเข้าใจในตัวรถที่เพิ่มขึ้นนี้ ไม่เพียงแต่ลดความวุ่นวายในการทำงาน แต่ยังเป็นรากฐานสำคัญที่สร้างความมั่นใจและความแข็งแกร่งทางจิตใจ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการรับมือกับความผิดพลาดในสนาม นักขับรุกกี้ในฟอร์มูล่าวันต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันทางจิตใจมหาศาล ที่ซึ่งความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจถูกจับตามองและส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ความสามารถของนักขับที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด แทนที่จะปล่อยให้มันบั่นทอนกำลังใจ คือตัวชี้วัดสำคัญของความสำเร็จในอนาคต แบร์แมนแสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่เป็นผู้ใหญ่ต่อความผิดพลาดในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลของเขา ผ่านคำพูดที่น่าประทับใจว่า ผมยังเผื่อพื้นที่ไว้สำหรับความผิดพลาดเหล่านี้ให้กับตัวเอง เพราะผมตระหนักดีถึงตำแหน่งของผม ผมเป็นรุกกี้ ผมยังคงเรียนรู้และกำลังสร้างตัวอยู่ ความผิดพลาดเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทัศนคติที่เป็นผู้ใหญ่ของแบร์แมนสอดคล้องกับการประเมินเชิงบวกจากอายาโอะโคมาสึหัวหน้าทีม โคมาสึชื่นชมพรสวรรค์ของแบร์แมน แต่ก็เน้นย้ำถึงความจำเป็นในเรื่องความสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญคือโคมาสึสังเกตว่าแบร์แมนรับฟังความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ หรือแม้แต่คำวิจารณ์ได้ดี ซึ่งตอกย้ำความคิดว่าทัศนคติของเขาคือกุญแจสำคัญสู่การพัฒนา และด้วยทัศนคติที่พร้อมเรียนรู้เช่นนี้เอง ที่ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นบทเรียน และนำไปสู่การสร้างผลงานที่สมบูรณ์แบบที่สุดของฤดูกาลที่เม็กซิโก เม็กซิโกซิตี้กรังปรีไม่ใช่การแข่งขันอีกหนึ่งสนาม แต่มันคือผลงานชิ้นเอกที่พิสูจน์ความสำเร็จในฤดูกาลรุกกี้ของแบร์แมน เป็นสนามที่การเติบโต ความมั่นใจและทักษะของเขาหลอมรวมกันจนเกิดเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ธรรมดา แบร์แมนจบการแข่งขันในอันดับที่ 4 ซึ่งเป็นผลงานที่เทียบเท่ากับสถิติดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมฮาส น่าทึ่งคือเขาเริ่มต้นการแข่งขันจากกริดสตาร์ทอันดับที่ 9 แสดงให้เห็นถึงการไต่อันดับที่ยอดเยี่ยมตลอดการแข่งขัน หนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือการต่อสู้บนสนามกับแชมป์โลกอย่างแม็กซ์เวอร์สทัปเปนซึ่งแบร์แมนได้กล่าวถึงประสบการณ์ครั้งนั้นว่า การได้ขับอยู่เคียงข้างกับแม็กซ์เป็นความรู้สึกที่เจ๋งมาก เขาเป็นคนที่ผมโตมากับการดูเขาแข่งในฟอร์มูล่าวัน มันยอดเยี่ยมจริง ๆ สิ่งที่ทำให้ผลงานนี้น่าประทับใจยิ่งขึ้นคือคำยืนยันของแบร์แมนเองว่า เขาจบในอันดับนี้ด้วยฝีมือ และรถมีความเร็วในการแข่งขันเพียงพอที่จะรักษาตำแหน่งไว้ได้ นอกจากนี้เขายังได้รับโหวตให้เป็นนักขับยอดเยี่ยมประจำวันด้วย ซึ่งเป็นการยอมรับจากแฟนคลับทั่วโลกต่อผลงานอันยอดเยี่ยมของเขา
ผลลัพธ์แมตช์ที่เม็กซิโกไม่ได้มาจากฝีมือของแบร์แมนเพียงคนเดียว แต่มันคือบทพิสูจน์ขั้นสุดท้ายของการพัฒนานอกสนาม และการทำงานร่วมกับทีมที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ อายาโอะโคมาสึหัวหน้าทีม ได้ยืนยันเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่า ออลลี่ขับได้ยอดเยี่ยม และให้ข้อมูลกับเราอย่างถูกต้องสมบูรณ์แบบ ทีมวางแผนการแข่งขันทำงานได้ยอดเยี่ยม ทั้งวิศวกรการแข่งขัน วิศวกรสมรรถนะ ทุกคนให้ข้อมูลกับนักขับ มันเป็นความพยายามที่ยิ่งใหญ่ของทีม คำพูดนี้แสดงให้เห็นว่าการสื่อสารและ feedback ที่ดีขึ้นของแบร์แมน ได้แปลเผยเป็นผลลัพธ์ในสนามโดยตรง ผลงานระดับสุดยอดครั้งนี้ได้สร้างรากฐานที่มั่นคง และเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาอย่างมหาศาลก่อนจะก้าวเข้าสู่ฤดูกาลถัดไป การพลิกฟอร์มที่น่าประทับใจของโอลิเวอร์ แบร์แมนในปี 2025 เป็นผลิตภัณฑ์โดยตรงจากการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงานนอกสนามอย่างตั้งใจ ทัศนคติที่เป็นผู้ใหญ่ในการเรียนรู้จากความผิดพลาด และการทำงานร่วมกับทีมในเชิงเทคนิคที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แบร์แมนพร้อมสำหรับฤดูกาลที่ 2 เขากล่าวว่าเขาได้วางรากฐานที่มั่นคงในปีนี้ และตอนนี้มีความคิดที่ชัดเจนขึ้นว่าตัวเองต้องการอะไร เขารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้มีส่วนร่วมในการพัฒนารถมากขึ้นในช่วงหน้าหนาว ซึ่งแตกต่างจากปีแรกที่เขายอมรับว่าไม่รู้อะไรเลย มุมมองนี้ถูกสนับสนุนจากทีม โดยโคมาสึได้กล่าวถึงความภาคภูมิใจที่ทีม สามารถสร้างความก้าวหน้าได้เป็นปีที่ 2 ต่อเนื่องกัน ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับอนาคตสำหรับตัวแบร์แมนเอง หากเขาสามารถขจัดความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวออกไปได้ นักขับอังกฤษผู้นี้ก็อาจกลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2026 ด้วยวุฒิภาวะที่เพิ่มขึ้นและรากฐานที่มั่นคง โอลิเวอร์ แบร์แมนจะกลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งในฤดูกาล 2026 ที่กำลังจะมาถึงหรือไม่